เป็นไงบ้างได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันท่ามกลางป่าเขา
ใช้ชีวิตด้วยกันกับเพื่อนๆ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อเป็นเพื่อนกันแล้วเนอะ
ใช่ครับเป็นเพื่อนกันแล้วครับ
แต่ในคลิปมันไม่เพื่อนเลยอ่ะ
เป็นเพื่อนพี่จริงๆหยอกเขาเล่นหยอกหยอกเพื่อนเล่นก็เพื่อนเขาก็ชงจังเลยผมก็หยอกหยอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับพอเห็นนัตตี้ดรีมชงอ่ะเป็นเอาหนักเหมือนกันครับผม ตลกชงมันดีครับทุกคนมีความสุขดีครับเพื่อน happy ผม happy แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอตัดออกมาแล้วคนดู happy เห็นเขาบอกว่ายิ้มกันเยอะยิ้มก็ดีใจแล้วครับนี่คือเป้าหมายของการทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้
นี่เป็นไงบ้างหลังจากที่รอคอยมานาน
ก็ เราถึงเรื่องเสือใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เรื่องเธอเนี่ยแหละ
อ๋อ
จากป่าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตมันเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ไปซื้อของเขาลืมของไง
ไปซื้อของด้วยกัน
ที่เขาลืมของแล้วไป
อ๋อที่ลงมาใช่ครับเขาลืมของครับแล้วก็ไอ้ที่บอกว่าไปซื้อของก็คือไปซื้ออุปกรณ์จำเป็นทั้งหลายอะไรเงี้ยครับผมที่ไม่มีเพราะว่าจริงๆแล้วก็ยังมีเหลือกระเป๋าอีกใบหนึ่งเหมือนมีกระเป๋ายังชีพอีกใบหนึ่งพอดีอะไรที่มันขาดจากกระเป๋าอันนั้นแล้วก็หาจากเพื่อนไม่ได้เงี้ยก็ลงไปซื้อครับ
ไม่งั้นพี่ถามเลยเรื่องเสื้อก่อนเสื้อเหมือนเสื้อคู่
เสื้อคู่เนี่ยมันเป็นเสื้อผมเอาไปอยู่แล้วส่วนเสื้อก้อยอะครับเป็นเสื้อที่ซื้อในเซเว่นซึ่งไซส์ที่ก้อยใส่ได้มีแค่สีนั้นบังเอิญครับบังเอิญพอดี
มันซื้อไว้รอ คอยคนนั้นมาใส่เลย
ก็เขามีสีนั้นไซส์นั้นพี่
แต่จริงๆก็มีกางเกงที่เหมือนกันด้วย
ก็เลยไม่ได้ใส่ ครับไม่ได้ใส่
ไม่มันมีกางเกงที่เหมือนกันด้วยที่เอามาแล้วแบบยี่ห้อเดียวกันแบรนด์เดียวกันอะไรเงี้ย
ไม่ครับน่าจะคนละแบรนด์นะครับแต่สีเดียวกันเป็นกางเกงขายาวแต่ว่าตอนนั้นน่ะที่ไม่ได้ใส่ไปเพราะว่ากำลังจะไปน้ำตกครับผมใส่ขาสั้น
สีเดียวกัน
มันบังเอิญหรือมันตั้งใจอ่ะ
บังเอิญพี่บังเอิญครับ
อ่ะแล้วเก้าอี้อ่ะ
เก้าอี้จริงๆอะลงผิดสีนะอันนั้นน่ะ
สีเป็นทีมเหรอทำไมอ่ะ
การเฟยไม่ครับผิดมันมีสีดำกับสีเขียว
เออ
ผมมันมีเก้าอี้แบบนั้น2ตัวเราก็เลยแชร์ให้เป็นมันจริงๆแต่ว่าตอนเพื่อนเอาไปลงอ่ะดันเอาตัวเดียวกันนะภาพเดียวกันนะไปลง2อัน
อ๋อ
จริงๆมันมีสีดำผมมันมี2สีสีเขียวกับสีดำครับ
รองเท้าเหรอคะรองเท้า
รองเท้าไหนครับ
ที่เขาใส่ของเรา
ไม่รองเท้านั้นที่ซื้อที่เซเว่นครับเป็นรองเท้าสีชมพูใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนแบบว่ามีคนถ่ายมาว่าสีแบบที่มันเป็นรองเท้าของสาวๆที่เราใส่เดินป่าสี
สีครีมครีมอ่ะ
สีเขียว
ใช่
มันเป็นของเราหรือเปล่าเขาเหรอด้วยเอาเจอเขายืมใส่ใช่ไหม
ของผมครับของผม ไม่ของเขาใส่สีชมพู
ไม่เขามีภาพหนึ่งที่ก้อยใส่รองเท้าสี
จริงเหรอครับ
แล้วเขาบอกว่าเอารองเท้าท็อปมาใส่
แล้ว
เขายังไม่เห็นเลยครับมีเหรอครับ
มี
นี่เหรอครับ
อาจจะมี
อ๋อเขาคงใส่ไปก็มันสวมๆไปตอนอยู่ในเต็นท์นะครับทุกคนจะถอดรองเท้าเข้าไปในเต็นท์กลางเวลาออกไปทำธุระอะไรแป๊บๆก็คงใส่อะไรง่ายๆตัวนั้นก็ใส่ออกไปก่อน
แล้วที่ใจตรงกันอะ หมวกเหมือนกันหมวก
อันไหนครับ ผมอ่ะคาดว่าน่าจะเป็นการสังเกตมากกว่าครับว่าเอ้ยผมมาแค่รู้สึกว่าเขาใส่หมวกผมใส่หมวกลองพูดนี้ไปก่อนเป็นดันไปตรงกันพอดีครับ
อันนี้คือไม่
ที่เหลือตอนสี่ก็ไม่ตรงแล้วนะครับพี่ตอนสี่นี่เละเทะเลยนะฮะ
ก็คือไม่ได้เตรียมกัน
ไม่ได้เตรียมครับไม่ได้เตรียม
เป็นไงบ้างได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันท่ามกลางป่าเขา
ใช้ชีวิตด้วยกันกับเพื่อนๆ
เออ
ครับผม
อ๋อเป็นเพื่อนกันแล้วเนอะ
ใช่ครับเป็นเพื่อนกันแล้วครับ
แต่ในคลิปมันไม่เพื่อนเลยอ่ะ
เป็นเพื่อนพี่จริงๆจริงๆมันก็เพื่อนกันทุกคนนั่นแหละครับก็มีช็อตที่การผูกรองเท้าให้ก้อย
อ่า
เออ
ก็มีครับผมช็อตที่ผมช่วยดีมถือของ
เออ
ช่วยนัตตี้หยิบนู่นหยิบนี่ถือนั่นก็มีครับ
แต่คนก็จะวีที่บอกว่าอะไรกลางเต็นท์ช้าใครแพ้ต้องหอมแก้ม
เออ
แล้วเราก็ไปปาเต็นท์ทิ้งอ่ะ
เออไปเออ
มันก็ตลกดีครับพี่
อ๋อเหรอแต่เราดูปลาจริงจังนะ
ครับ ก็ได้ยิ้มไหมพี่
ได้ยิ้มเออได้หนึ่งยิ้ม
ได้ยิ้ม
แล้วในใจในเสียงในหัวเราอะ
ครับ
ณตอนนั้นอะ
ก็ ไม่อยากกาง
เฮ้ย
เพราะอะไร
หมายถึงว่ามันเหนื่อยครับพี่ปกติจะมีพี่ลูกหาบเขากางเต็นท์ให้ครับ
แต่ถ้ากางมันสำเร็จมันก็เสร็จตามเป้าหมายนะ
ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันแต่ผมก็ไม่แพ้นะ
แล้วอยากแพ้ไหมตอนนั้นน่ะ
ไม่ผมอยากชนะครับ
เป็นไงบ้าง
แต่เหมือนเราก็ยังไปยอมรื้อเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
หยอกเขาเล่นหยอกหยอกเพื่อนเล่นก็เพื่อนเขาก็ชงจังเลยผมก็หยอกหยอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราก็ชมตัวเองเหมือนกัน
เมื่อผมหยอกเพื่อนยิ้มอะไรครับพี่
เขาเขิน
ครับ
แล้วเราชอบไหมเวลาเพื่อนชม
ตลกดีครับพี่เห็นเพื่อนได้ยิ้มอ่ะเหมือนเพื่อนได้ยิ้มอ่ะผมชอบโดนแกล้งอ่ะพี่
ระหว่างฝั่งเพื่อนผู้ชายกับฝั่งเพื่อนผู้หญิงชงเราเขินฝั่งไหนมากกว่า
ผมมาตลกฝั่งเพื่อนผู้หญิงนะเพราะผมไม่เคยเห็นไงไอ้เพื่อนผู้ชายมันเป็นเพื่อนผมพอเห็นนัตตี้ดีมชงอ่ะ
เป็นไงบ้าง
เป็นเอาหนักเหมือนกันครับผม ตลกชงมันดีครับ
แล้วตอนนี้ชงขึ้นยัง
เป็นเพื่อนกันแล้วพี่
เออ
ขึ้นมาหนึ่ง
เป็นเพื่อนกันใช่ครับเป็นเพื่อนกัน
เพราะว่าคลิปก้อยถามแม่ว่า แม่อยากให้ก้อยมีแฟนได้แล้ว
แม่เหรอครับ
แม่เขา
อ๋อ ครับ
รู้สึก
อ๋อผมยังไม่ได้ดูพี่
พี่ดูมาให้แล้วเรา
พี่ดูมาให้แล้วด้วย
ใช่พี่ศึกษามาแล้ววันนี้
ดูไว้ให้ค่ะ
โอเค
พี่ดูเฉพาะที่เพื่อนตั้งตัว
ครับ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างเรื่อง
แม่เขาอนุญาตให้ลูกสาวเขามีแฟนได้แล้ว
อ๋อ สุดท้ายผมว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ตัวก้อยแหละครับ
แล้วเรา ตัวเราอะ
เหมือนแม่ ตัวก้อยครับตัวผมต้องนี้ต้องตั้งใจทำงานเลยครับต้องโฟกัสเรื่องงานเลยครับ ใช่ครับ
แล้วไปทริปนี้มาเป็นยังไงเพราะว่าเขาควรจะเข้ากันเลย
ตลกไหมพี่ตลกนะพี่นะ <laughs> ก็ดูแบบทุกคนมีความสุขดีครับเพื่อน happy ผม happy
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอตัดออกมาแล้วคนดู happy
อืม
เขาบอกว่ายิ้มกันเยอะยิ้มก็ดีใจแล้วครับนี่คือเป้าหมายของการทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็
เขารู้สึกไงพอคนดูคลิปดูคอนเทนต์ของเราอะตอนนี้ทุกคนไปรออีกท่าหนึ่งแล้วไม่ได้อยู่ในเรือแล้วคือไปรอรับเราสองคนแล้ว
หมายถึงว่ารอดูป่าต่อไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่รอดูเราสองคนแล้วเนี่ยว่าจะถึงฝั่งเมื่อไหร่เพราะเขาไปยืนบนฝั่งกันแล้ว
คอนเทนต์ของกานต์เฟยคืออยากให้ทุกคนเดินดูการเดินป่าครับพี่ <laughs> ใช่ครับ
แต่คนเขาเสพท็อปก้อยไง
แต่คอมเมนต์มันนี่คือคอนเทนต์หลักนะ
อ๋อ คอนเทนต์หลักเลยเหรอครับ
คอมเมนต์มันไปทางเดียวกัน
จำเปโตรอซูผมไม่ได้แล้วเหรอครับ
จำไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร
เขาฟ้องมาก
เป็นไงบ้างหลายคนที่กำลังลุ้นอยู่กับเราตอนนี้เรือเขาพายนำหน้าเราไปหมดแล้ว
บอกอะไรแฟนๆหน่อย
คือผมก็เป็นเพื่อนกันนะครับส่วนใครที่ลุ้นก็อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนครับ ก็เห็นทุกคน happy ผมก็ happy ครับ
มีคนมาเม้นถามไหมว่าเป็นแฟนกันจริงไหม
ผมเห็นเต็มคอมเมนต์เลยครับ
แล้วเราตอบว่าอะไรพี่
ไม่ได้ตอบเลยพี่ผมไม่ค่อยได้ตอบ
เราจะตอบ
แล้วตอบไหมอยากตอบไหม
คอมเมนต์ใครเลย
อ่ะไปถามเลยอ่ะ
เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันครับผม
แล้วในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคำพูดไหม
อนาคตเหรอพี่ยากนะเราไม่เห็นอนาคตนะพี่
เอ้า
ใช่เราทำปัจจุบันให้ดีก่อนพี่ปัจจุบันเป็นเพื่อนกันครับ
วันนี้เป็นเพื่อนอนาคตมีสถานะไหม
อนาคตผมไม่รู้อ่ะพี่ แบบอนาคตเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆทุกคนรู้ครับเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามอนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคตเราไม่รู้ได้แต่ว่าปัจจุบันนี่แหละครับที่รู้ได้ตอนนี้ผมกับก้อยเป็นเพื่อนกันจากเพื่อนนอกวงการจากเพื่อน
นอกวง
ใกล้ๆกันมาเป็นเพื่อนในวงการแล้วก็มาเป็นเพื่อนครับ
รอวันสนิทใช่ไหม
โหยเรื่องสนิทเนี่ย ผมอ่ะเป็นคนเคยพูดตลอดครับว่าโอ้โหท่าพี่ผมทำท่าพี่ให้ดูป่ะ
เออ
ไอเรื่องเพื่อนสนิทเนี่ยครับผมว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นแค่กับผู้หญิงนะพี่กับผู้ชายเองอะผมเองก็ไม่กล้าบอกว่าผมสนิทกับใครอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาสนิทกับเราไหมแต่ว่าถามว่าเพื่อนแต่ละคนก็จะมีเพื่อนที่ผมคุยเรื่องนี้เพื่อนคนนี้ผมคุยเรื่องนี้อะไรอย่างงี้ครับ
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็จะมีคอนเทนต์กับก้อยอีก
ผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นตามธรรมชาติไปเรื่อยๆเลยพี่ถ้าเกิดว่ามันมีงานที่เจอกันมีเรื่องที่เจอกันเงี้ยมันก็เป็นไปตามธรรมชาติเลยครับพี่
เราคิดว่าเสียงในหัวของเรามันจะเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าเสียงในหัวของผมยังคงเป็นเสียงในหัวเหมือนเดิมครับพี่
ไหนพี่อยากฟังพูดให้พี่ฟังหน่อย
มันอยู่ในหัวพี่
วันนั้นยังพูดได้เลยนะ
อยู่ในหัวพี่ จริงๆครับผม
แล้วเขาเป็นเพื่อนที่ happy ที่สุดไหมตอนนี้
จริงๆผมมีเพื่อนที่ happy หลายคนเลยพี่กับเพื่อนกับเฟยกับอะไรก็ happy พี่เพื่อนผมทุกวันนี้ที่เป็นเพื่อนผมจริงๆนะในวัย36นะพี่ผม happy ทุกคน เพราะว่าผมว่าผมคัดมาแล้ว
แล้วเราเห็นไหมว่าก้อยเขาก็ชมเราเหมือนกันว่าเราแบบเออน่ารัก
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากที่เขาชมขอบคุณมากครับ